How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
คำว่า สี่จุดศูนย์ คือ สี่จุดศูนย์ บนฐานความรู้ของสังคมนะครับ ของประเทศ แต่ความรู้เด็กเรายังสร้างไม่ได้เลยยังไม่เกิดเลยครับ นะฮะ ความรู้มันหลายมีหลายระดับมาก แต่ระดับที่ไปถึง สี่จุดศูนย์ ได้เนี่ยมันไปในระดับหลักการในระดับทฤษฎี ที่สามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปเนี่ยไปใช้คอมพิวเตอร์มาสร้างสรรค์เป็นเครื่องมือ สร้าง เอ ไอ สร้าง Innovation ไม่ใช่เรียนคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่มาเรียนการใช้ เอ ไอ นะ ไม่งั้นเราก็คือมัน passive แต่มัน passive ในยุคของ ไอ ที ต่างหาก นะซึ่งคนเหล่านี้เขาไม่เข้าใจ เขาก็พยายามเอาความคิดของเขา มีประโยชน์ผลประโยชน์ทับซ้อนก็ใส่เข้ามาเป็นนโยบายเป็น policy นะเพราะ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องตระหนักมากๆ ต้องเข้าใจนะเพราะเป็นเรื่องของชาติเป็นเรื่องของบ้านเมือง นะเป็นเรื่องของคนทุกคน นะไม่งั้นเราจะห่างคำว่า ห้าจี เนี่ยเราจะห่างออกไปเรื่อย นะเขาจะไป สี่จุดศูนย์ ไป ห้าจุดศูนย์ เราก็ห่างเราไปเรื่อยๆ แล้วในที่สุดสิ่งที่เราจะแก้ได้คือเรียนวิธีใช้มันเท่านั้นเอง ให้ทันมันนะก็โลกเราประเทศเราพออยู่ได้แล้ว แต่เราไม่สามารถแข่งขันได้ ไม่สามารถนำคนอื่นได้ เพราะความอยู่ดีกินดีเนี่ยตามปรัชญาของ เอส ดี จี เนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับประเทศเรา